อืม กินกันอย่างอร่อย
Men lakritsen var godare. Lakritsen smakade som vanilj.
อากาศดีมากครับ กินไอติมกันครับอืม
Socialcam.
อร่อยมากเลยครับ
Socialcam and Facebook.
ชอบครับชอบครับ อืมอร่อยไหมนิโม
อร่อย
อร่อยครับ อร่อยไหมนิโม
อร่อยครับ
อร่อยครับ สู้ๆครับ ไอติม
เออ
<laughs> ว่ายน้ำสนุกไหม
อืม
สนุกครับ
ครับ
เจอเพื่อนด้วย เพื่อนชื่ออะไร
อืม มาบอก
บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย